สวัสดีครับคุณครูครับ อ่าเดี๋ยว วันนี้ผอจะขอให้คุณครูนะครับ ทุกคนนะครับน้องๆอ่าช่วยกัน นำรายงานผลการปฏิบัติงาน อ่าเพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนนะครับของวยี่สิบสามที่ผอเคยส่งในตอนที่เราได้กำหนด หมายการประชุมครั้งที่ก่อนนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ อ่าจะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับให้ประเมินตนเองในวยี่สิบสามนั้น แล้วก็ ประกอบภาพผนวกตามตัวชี้วัด ที่พวกเราได้ ปฏิบัติงานมานะครับ วิธีการทำนะครับ เมื่อเราทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะครับ ให้คุณครูก็ดูตามรายชื่อของตัวเองนะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ใช้เมาส์เลื่อนด้านข้างล่างนะครับเพื่อเลื่อนไปนะครับ ตามดูชื่อตัวเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ยกเว้นคุณครูลลิฉัตรแล้วก็คุณครูสรัญญานะครับที่ยัง <coughs> ไม่ต้องรายงานผลนะครับเนื่องจากไม่ได้รับการเลื่อน เงินเดือนนะครับ หลังจากนั้นสมมุติว่าถ้าเจอแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเรื่องนะครับ ผลการปฏิบัติงาน ของ คุณครูชื่ออะไรนะครับ คุณครูชื่ออะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไป browse เอาไฟล์ พี ดี เอฟ ของเรามานะครับตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ไปหาไฟล์ พี ดี เอฟ มานะครับ แล้วก็ ทำการ <coughs> คลิกเพื่ออัปโหลดนะครับ เพนนะ สมมตินะครับนี่เป็น เป็นการสมมุตินะครับ สมมติว่ามีการอัปโหลด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเผยแพร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผอจะตรวจ ข้างในนี้นะครับตรวจผ่านตัวของ padlet ตัวนี้นะครับ คุณครูท่านใดที่เข้าไปแล้ว ยังไม่มี Account ก็สามารถไปสมัครได้นะครับ ไปสมัครได้นะครับ โอเคครับ กดเผยแพร่ ตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาว่างานของเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนของการอัพ อัปโหลดนะครับ ตรงนี้สะดวกสบายก็คือ งานที่เราส่งกันก็จะเก็บไว้ตรงนี้ตลอดนะครับ แล้วสามารถไปใช้ในการนำเสนอ ผลงานต่างๆได้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ